ไปดูเรื่องใบขับขี่กันบ้างนะครับ ทางจังหวัดสมุทรสาครก็จัดอบรมใบขับขี่ปลอดภัย เพิ่มวินัยจราจรนะครับ เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนครับ นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็เปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชน มีกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เพิ่มวินัยจราจร เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร จัดทำโครงการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ชื่อกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เพิ่มวินัยจราจร เสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ก็เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้นะครับ และจิตสำนึกให้กับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย การรู้กฎหมายจราจร การรักษาระเบียบวินัยในการขับขี่นะครับ การพกพาใบอนุญาตขับขี่ การรู้จักป้องกันตัวเองขณะขับขี่รถนะครับ ซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน หากกรณีที่เกิดอุบัติเหตุได้ คือถ้ามีหมวกกันน็อกเนี่ยเวลารถล้มเนี่ยก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับส่วนที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นายสลายุทธแก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ภายใต้กิจกรรมชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ ก็เน้นเลย ยี่สิบเก้า ธันวาถึง สี่ มกราคมซึ่งเป็นช่วงที่มีการเดินทางเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทหารตำรวจ ฝ่ายปกครอง ภาคประชาชน กลุ่มเยาวชนต่างๆนะครับ ทุกคนก็ร่วมมือกันในการป้องกันอุบัติเหตุ รวมถึงป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย เพราะว่าอาจจะมีคนไปรวมตัวกันเอ่อเป็นปริมาณมากในหลายๆจุดนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดำเนินมาตรการอย่างเต็มที่